เหมือนคนว่าไม่สมศักดิ์ศรีนางเอกนักร้องเบอร์หนึ่ง ปัจจุบัน ไก่ ปริศนา บั้นปลายไร้เงาสามีผันตัวเปิดท้ายขายผลไม้ริมถนน แม้จะเคยโด่งดังมาในอดีต แต่ชีวิตมีขึ้นก็ต้องมีจุดลง สำหรับอดีตนักร้องหมอลำรุ่นใหญ่ ไก่ ปริศนา วงศ์ศิริ ที่มีคนไปพบเจ้าตัวนั่งขายมะละกออยู่ริมถนน จนมองว่าชีวิตขาลง จนต้องผันตัวเป็นแม่ค้าริมถนน ซึ่งไก่ ปริศนา วงศ์ศิริ ก็ได้ออกมาเปิดใจว่าตัวเองเป็นเกษตรกรเป็นมานานแล้ว เพียงแต่ไม่มีใครรู้ คนอื่นมักจะเห็นตัวเองไปร้องหมอลำงานคอนเสิร์ต หรืองานละครมากกว่า ถามว่าถ้าย้อนกลับไป 40 ปีแม่เป็นเบอร์หนึ่งค่อนข้างโด่งดังมาก ก็ใช่ค่ะ ตอนนั้นอยากเป็นนักร้อง เราอยากจะเป็นนักร้อง อยากทำแผ่นเสียง เพราะว่าบ้านแม่อยู่ไกล ต้องตื่นมาฟังวิทยุหมอลำตอนเช้า ได้ยินนิดๆหน่อยๆ มันก็จะมาอยู่ในหัวเรา ก็จำมาเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเข้ามาในหัวเราเรื่อยๆ แม่เป็นแม่นาคคนที่สองของประเทศไทย มายังไงถึงได้บทแม่นาคพระโขนง ตอนนั้นพอแก้วหน้าม้าจบ เราก็ไม่รู้ว่าจะแสดงเรื่องอะไรต่อ ก็ไปทานอาหารเจอคุณไพรัชสังวริบุตร เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายเรื่องแม่นาคพระโขนง ก็ให้แม่มาเจอท่านที่บริษัท คือตอนนั้นท่านเลือกเราเลย พอเรามาแสดงมันเป็นทีวีช่องแรกที่ถ่ายทอดเป็นสี เหมือนหนังในโรง แล้วแม่นาคก็เป็นเรื่องแรกของช่องนี้ แล้วก็ออกอากาศเป็นสี เราเป็นเกษตรกรเป็นมานานแล้ว แต่ไม่มีใครทราบว่าเราทำอะไร นอกจากเราไปร้องหมอรำ งานคอนเสิร์ตหมอรำหรือแสดงละคร ซึ่งอาชีพนี้เราทำมานานแล้ว ปลูกข้าวพืชผักผลไม้ แล้วเมื่อปีที่ผ่านมารอบแรก ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ มีลุงคนหนึ่งให้เราปลูกมะละกอฮอลแลนด์ ตอนนั้นเราก็ปลูกไป 15 ไร่ และมะละกอแขกอีก 5 ไร่ ภาพที่เห็นแม่ลงมาขายเอง ก็มะละกอมันไม่มีตลาดลง พอเดี๋ยวก็เจอผลจากสถานการณ์ทุกตลาด คือขายไม่ได้เราก็ต้องทิ้งมะละกอวันละ 3-4 ตัน เลยตัดสินใจลงมาขายเอง คนคิดว่ามะละกอฮอลแลนด์น่าจะแพง เราขายก็ขายไม่แพง ก็น่าจะได้นะ วันหนึ่งปุ๋ยพันกว่า เราไปขายก็คิดว่าน่าจะได้ค่าแรงลูกน้องก็ยังดีกว่าเอาไปทิ้ง แล้วนอกจากเกษตรกรสิ่งที่ทุกคนรู้จักคือนักร้องหมอรำ เล่นละคร ไม่ได้ทำมานานเท่าไหร่แล้ว คือแม่ไม่ได้เล่นละครเลยตั้งแต่กุมภาพันธ์ พอต้องปิดกองถ่าย แล้วก็งานคอนเสิร์ตที่เราไปร้องตามงานวัด งานบุญงานอะไร ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายน จนเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเหลือเลย ก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้เดินต่อไปได้ แล้วบางช่วงยังมีการร้องหมอลำเรียกลูกค้าอีกด้วย ก่อนสถานการณ์แบบนี้เราทำเกษตรก็ได้ค่อนข้างเยอะมากเหมือนกัน แต่ก่อนทำข้าวเป็นหลักก็มีหลายคน เขาก็โทรมาถามเป็นยังไง อยู่ได้ไหม เราก็บอกว่าขายผักไม่ได้